สวัสดีครับกลับเรียนท่านผู้บริหารคณะครูผู้ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา วันนี้ผมนายอุดมคำลาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไทรในฐานะตัวแทนของคณะครูจะได้ถือโอกาสได้นำเสนอการขับเคลื่อนการศึกษาที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการมา แล้วก็ประสบสำเร็จที่เป็นแบบอย่างให้กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับซึ่งโรงเรียนบ้านไทรเองเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีการขับเคลื่อนการศึกษาที่มีผลเป็นที่ประจักษ์ในทุกมิติในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบาย ในอดีตที่ผ่านมานั้นเราก็ประสบปัญหา นะครับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประเมินสมศในรอบที่ 2 ก็ถือว่าเราไม่ผ่าน นะครับแต่ในห่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับเรามีการพัฒนา นะตั้งแต่ปี 53 นะครับเราได้รับการพัฒนาแล้วก็ได้รับการประเมินผ่านในเรื่องของการประเมินจากองค์กรภายนอกก็คือสมศเนี่ยนะครับในรอบที่ 3 นะครับผ่านเรียบร้อย 10 ปีที่ผ่านมาก็มีผลเป็นที่ประจักษ์ว่าเรามีการพัฒนารูปแบบการศึกษา ที่เป็นการพัฒนา คุณภาพการศึกษาให้ยั่งยืน ซึ่งเป็นรูปแบบการศึกษาที่เป็นเบสของโรงเรียน
เคมีที่ใช้ในการทดลองนะคะ มีอะไรบ้างก็เขียนลงมาให้หมดนะคะ เกลือหรือน้ำคะที่ระเหย นะคะน้ำระเหยไปและสิ่งที่เหลือในภาชนะ ถ้าเราไประเหยในหม้อใช้หม้อเป็นภาชนะความร้อนใช่ไหมคะสารที่ระเหยออกไปคือ เกลือหรือน้ำคะที่ระเหย นะคะน้ำระเหยไปและสิ่งที่เหลือในสำหรับสภาพการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนบ้านไทรนะคะ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล สอนแต่ระดับช่วงชั้นเนี่ยเวลาส่งเด็กมานะครูก็จะดูผลการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนตั้งแต่อยู่ชั้นป .5 แล้วนำผลการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของแต่ละคนนะคะ มาวิเคราะห์ดูว่านักเรียนมีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนที่จะควรมาเพิ่มนะคะ ให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นในระดับชั้นป .6 การทดลอง ซึ่งการทดลอง อย่างที่บอกนะคะว่านักเรียนเรียนเฉพาะเนื้อหาบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจไม่เข้าใจ แต่ถ้าเรานำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ นักเรียนก็สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง อย่างวันนี้นะคะที่เราจัดการเรียนการสอนโดยการทดลอง นักเรียนก็สามารถก็คือที่ผ่านมาเขาเรียนเฉพาะเนื้อหา นะคะ ก็เข้าใจแค่บางส่วนระดับหนึ่ง แต่พอให้เด็กได้ลงมือทำการทดลองนะคะ ในหัวเรื่องที่ผ่านๆมาในหัวข้อที่ผ่านๆมา พบว่านักเรียนมี ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น สามารถทำแบบทดสอบท้ายเนื้อหาท้ายบทได้ดีขึ้น นะคะ เพราะว่าเขาได้ลงมือปฏิบัติ การที่เขาได้ลงมือปฏิบัติ เขาจะมีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และความรู้เหล่านั้นมันจะติดตัวเขาไป นะคะ แล้วเขาก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยวัฒน์เพชรเจริญครับ จะลองพวกการแยกสารแล้วก็วงจรไฟฟ้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชชานนท์คำแก่น ผมได้เรียนกับคุณครู ผมรู้สึกสนุกมากเลยครับ คุณครูให้ผมทดลอง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็ให้คำปรึกษา กับผมและเพื่อนๆ
ชื่อเด็กหญิงออนชุดา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เรียนเกี่ยวกับการแยกสาร รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้น หาวัสดุรอบตัวเรามาทำการทดลอง รู้สึกว่า เพิ่มความสนุกมากขึ้นค่ะ ปกติหนูไม่ค่อย เก่งวิทยาศาสตร์เท่าไหร่ค่ะ แต่พอมาเรียนก็ เริ่มดีขึ้นค่ะ
สำหรับเทคนิคที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนความรู้คือ 5E นะคะ ก็คือถ้ามีการทดลองนะคะ เราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม นะคะ เพื่อที่จะพยายามให้ใช้กลุ่มให้เยอะที่สุด เพราะว่าการใช้กลุ่มเยอะเท่ากับว่าเด็กในแต่ละกลุ่มมีจำนวนที่น้อยลง เด็กก็จะได้มีการสัมผัส หรือได้ทำการทดลองด้วยตนเองมากที่สุดนะคะ ซึ่งในการแบ่งกลุ่มนะคะ เราจะใช้หลักการแบ่งแบบคละหญิงคละชาย และคละความสามารถ ขั้นตอนของการเรียนรู้แบบ 5E นะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 1 ก็คือจะเป็นการสร้างความสนใจนะคะ สร้างความสนใจก่อนนะคะ เราก็ต้อง มีการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นสนใจที่อยากจะเรียนในเนื้อหาในแต่ละหัวข้อนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นขั้นการสำรวจและก็การค้นหา นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ขั้นที่ 3 จะเป็นอธิบายและก็การลงข้อสรุป นะคะ แล้วก็ขั้นที่ 4 จะเป็นขั้นขยายความรู้ ขั้นที่ 5 ก็จะเป็นการประเมินผล ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าถ้ากิจกรรมเนื้อหาตรงไหนที่มีการทดลองนะคะ ในชั่วโมงก่อนที่จะมีการทดลองครูจะมาสอนเนื้อหานะคะ ให้ทฤษฎีไปก่อนให้ความรู้กับเด็กไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเด็กเข้าใจในเนื้อหา เราก็จะมาลงสู่การทดลองนะคะ ซึ่งการทดลองในบางครั้งอย่างที่บอกนะคะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อุปกรณ์และสารเคมีมันไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้น การทดลองเรื่องไหนที่เราสามารถนำสิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาใช้ได้เราก็จะนำมาใช้นะคะแต่ถ้าตรงไหนไม่มีนะคะเราก็ใช้สื่อโซเชียลมาช่วยประกอบใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะคะตรงนี้ ส่วนผลที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เราใช้จัดการเรียนการสอนแบบ 5E แล้วนะคะสำหรับผู้เรียนนะคะจะสังเกตเห็นว่าเด็กนักเรียนมีความรู้ มากกว่าเดิมนะคะสุดท้ายนะคะก็จะมีข้อคิดนะคะสำหรับคุณครูที่จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะทุกท่านนะคะที่อยากให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะคะเราก็ต้องปรับหากระบวนการวิธีการเรียนการสอนที่ให้เหมาะกับผู้เรียนนะซึ่งไม่สามารถมีวิธีใดวิธีหนึ่งที่เหมาะสมกับ โรงเรียนทุกคนกับนักเรียนทุกๆโรงเรียนนะคะดังนั้นอย่างที่โรงเรียนบ้านไทรเลือกใช้ก็คือใช้วิธีกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ก็คือ 5E นะคะซึ่งจะเห็นว่านักเรียนทุกคนมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ขอขอบพระคุณไปยังคุณครูและก็ผู้บริหารโรงเรียนบ้านไทรที่ให้การสนับสนุนในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยดีเสมอมาตรงนี้ขอขอบพระคุณค่ะ